เออ อ้าวนะ พี่น้องครับผมเนี่ยมาเลยครับประกาศเลยไอ้เนี่ยเราจะให้ทีมบ้านน้องเฮานี่เลย
อ่านะครับ วันนี้
โชคดียูทูบไทยแลนด์นะ
วันนี้วัน
โชคดี โชคดียูทูบไทยแลนด์
โชคดี YouTube Thailand มาถ่ายนะครับ วันนี้นะครับ
นายกเข้ากล้อง
อ่า ขอ
โชคดียูทูบไทยแลนด์ เอ่อเราทำเต็มที่แล้วครับผมเราทำเต็มที่แล้ว ภาพภาพนี้คือออกอากาศทั่วทั่วโลกนะครับผมเนี่ยโชคดียูทูบไทยแลนด์นะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปไอไอ บ้านน้องบดงเนาะ
อ่าครับผม
น้องบดงนะเออโอเคโอเคนะเก็บไป โชคดีไทยแลนด์นะเราเป็นพันธมิตรกันนะ อ่าพี่น้องบ้านเรานะ โชคดีไทยแลนด์มาแล้วครับผม เก่งมากลูกเก่งมากลูก
เด้อ
โชคดียูไทยแลนด์มาแล้วครับผม
หนึ่งสองสาม ใครจะมอบมอบเลยนะครับ ตอนนี้ใครจะมอบมอบเลยนะครับ อ้าว เกียร์นมมอบสองลูกนะครับสองลูกสองพันนะครับเกียร์นมลูกสองลูกสองพันนะครับ
เออ นี่นะครับ
เดี๋ยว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 
สุดยอดสุดยอด ไป
เอาเด้อหนึ่งสองสาม อ้าวของผมด้วย
ครับ คุณพ่อผมแนะนำไอ้สื่อมวลชนเนาะเอ่อ อ่าทีม ทีมเฮานี่ ตอนนี้ เด็กน้อยนี่หมู่บ้านเฮาเตะบ่
เป็นเด็กน้อย
เออเด็กน้อยเออโอเค ผมสนับสนุนเด็กน้อยบ้านเฮาบ่แม่นดึงผู้ใดมาเตะเนี่ยเฮาต้องสนับสนุนเด็กน้อยบ้านเฮานะเป็นทีมชาตินะอ่าคุณพ่อเด้อ อ่าคุณพ่อตอนนี้เฮาเข้ามาในรอบประมาณรอบแปดทีมมันบ่หรือไง
รอบแปดทีม
แปดทีมแล้วเออต่อไป
ต่อไปก็คือรอบสี่ทีม
สี่ทีมเนาะตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าเจอผู้ใดแม่นบ่ เจอผู้ใดก็ได้สู้ได้ เด็กน้อยเฮานี่วิ่งสู้ฟัดแม่นบ่ วิ่งสู้พัด วิ่งสู้พัดเออ เอา ขอให้คุณพ่อเนี่ยอ่าประสบผลสำเร็จในการทำทีมเด้อคุณพ่อสิยังครับผมนี่นายกอบต
ก็ คือดีก็คือผู้เล่นทอดน้ำหอม
อ่า
ชื่อเรียนนี่เขาถึงหูจักดีในนามเกษตรโฮมนายกโฮมเกษตรโฮม
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับเตอร์ตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงนะ เออทายให้เรากว้างๆเลยครับว่าเกษตรโฮมนะผมเห็นเธอแรกแล้วผมมาเธอแรกผมก็บ่บ่กล้าสิมา เออผมนี่ตั้มเพชรต้องคิงนะเออผมเป็นวุ้ยละ ครับผม คุณพ่อคุณพ่อประสบความสำเร็จแล้วที่ว่าให้ทีมฟุตบอลขนาดนี้นะได้แล้ว นั่นละลูกหลานก็ได้ก็ได้มีงานทำเนาะ เออเอา
ที่หลายๆตรงนี้อยู่ ที่ตำบลก็
สีตำบล
ของ นี่นี่ละส่งส่งมารอบแรกที่ยื่นนั่นได้ได้แชมป์
ครับผม
เคยส่งมาตัวหนึ่งได้แชมป์
ไป ยกโป่งให้เด้ออ่ะคุณพ่อยกโป่งได้พ่อ พี่น้องครับพ่อละครับงัวแม่ลูกครบแม่ลูกลูกแม่แดงจึงคืงพี่น้องกลางสนามนี่แหละ ย่างจนเมื่อยมีแต่งัวเถิกมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้งัวเถิกหลายแห่งมื้อนี้เถิกหลายแห่งมื้อนี้ครับ
ลูก
ลูกเถิกหลายแห่งมื้อนี้ โคมแม่ลูกลูกแม่ลูกลูกหลอดบ่ ลูกหลอดบ่
บ่แม่น
ไหนไหนไหนไปโคมลูกเดี๋ยวจะขาหักแล้วนะโอ้ยมันขาหักเลยลูกมันมันโคมแม่มันขึ้นแท้แท้แม่มันขึ้นนี่นี่น้อ แม่นะครับเลย น่าจะเป็น เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งเบิ่งง่ายๆขาเพิ่นสิ
รถรับจ้างนะครับ จะแจ้งว่าเห็นว่าไปท่าสะแบง
เอา ฮึบฮึบบักนั่นโอ้ยน้อจะแม่นมึงคักแท้น้อมึง สีคนละสีสีขึ้นโค้งเขาจังไหนล่ะเนอะโค้งเมียหนึ่งตัวนี้เปิดอะไรไปลูก
สี่สาม
สี่หมื่นสามเนาะ ราคาสี่หมื่นสาม เอ่อลูกเพิ่นนี่จักเดือนล่ะ
ก็บอก
บ่ฮู้เนาะเออสี่หมื่นสามเด้อโคมแม่ลูกลูกลูกแม่แต่แม่ละแดงแดงแดงอีหลีครับลูกก็แดงนี่ล่ะ เขาบ่ทายบ่ได้เพราะเอาเปิดต่อไปเลยเร็วๆเลยตัวนี้แล้วโคมโคมตัวนี้แหละครับน้อง
สี่สาม
ซ้ำกันเลยเนาะ ค่าน้อยป่ะ สี่สามแต่ว่าเครื่องเครื่องเครื่องจะออกป้มหน่อยนึงเนาะ บ่แม่นหลอดโคมโตแท้โคมโต น้ำล่างก็มีอยู่ว่าพี่น้องเด้อราคาสำคัญสี่สิบสาม
ว่าลูกแม่
ลูกแม่มันดีอย่างหนึ่งเนี่ยลูกแม่ เออเอาไปกับบ่ขาดทุนครับสี่หมื่นสามต่อกันเอาต่อรองราคากันเอาครับ ผมขอไปทายไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันงัวมันติดนะ งัวอยู่บ้านใดน้อง
อำเภอม่วง
ม่วงสามสิบเนาะ
ครับ
เออไซเบอร์ให้พี่นิดนึงโทรศัพท์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองศูนย์ เอออำเภอม่วงเด้อโทรตามมาพี่น้องเด้อโทรต่อต่อกันเอารายละเอียดงัวเจ้าของงัวสูงดีกว่าผมครับ เขาไปทายไปดีเพราะว่ามันติดกันเลย <laughs> ทั้งแม่ลูกมันมันหวงกันไว้นะ ต้นไหนว่าแม่น้องลูกเนาะบักบักเลียใหญ่ไหม
ครับ
โอ้ยบักเลียใหญ่สิกุ้มสิเอาเขาดิแม่มันขึ้นแล้วเนาะแม่มันขึ้นเลยล่ะหูเลยแบบนี้
สีแดงนะครับในราคา
สี่สิบสาม
สองหมื่นห้าร้อยนะครับ สีนะครับ
คืออยู่
สีแดง ครับลูกค้า
พี่สวยครับผม
เดี๋ยวงัวไปตรงบอเห็นรถตรงท่านนะครับไป
แม่นบ่ เพื่อนไหนไล่ไปไหนล่ะตัวนี้เพื่อนไหนไล่ไปไหน
โอ้ยเพิ่นให้สามหมื่นสองครับ
โอ้
ว่าเดี๋ยวเพิ่นสี่พันห้าครับหมอเงิน
โอ้หมอเงินเนาะ
แม่นครับ ตอนนั้นก็แม่นทำ แต่ว่าตอนนั้นแพงซื้อแพงกูตัวนี้หลาย
สามหมื่นสอง
เอาราคาเดียว
แม่ลูก คือเสียบ่ถึงเดือนมั้งงัวน้อย
บ่ครับบ่สิประมาณนี้แหละครับเพราะว่างัวก็บ่ได้เกิดกับผมก็สิประมาณนี้แหละครับซื้อรุ่นนะครับ
สามหมื่นสองเป็นราคาห้องไว้ซื้อๆเนาะ
บ่ครับบ่เพิ่น
อยากขายเลย
เพิ่นให้สามหมื่นสองครับผมว่าจะเอาสี่พันห้าครับราคาห้องสามหมื่นแปดครับ
เพียงได้ยี่บ่เนี่ย
โอ้
โอ้ยเพิ่นสิขาย สามหมื่นห้าพัน แต่เพิ่นให้ สามหมื่นสองพัน ตัวนี้ผมบ่ทันขายกันน่ะ
อ๋อลูกพี่ยอม
เอาเงินกันนะนี่มองเอาเงินกันนี่
มองเงินมองได้แล้ว
มันแหงซื้อแพงกว่าตัวนี้เฮ็ดสิว่าจังไดเว้ย
เอาซื้อแพงก็ขายถือกับว่าอย่างนี้ล่ะ
นี่เจ้าของ
โอ้ย
เอาเอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิต่อราคานี่เพิ่นสิได้หลายปานใดตัวนี้
พอเอาน้ำสามพัน
เอาเอา
แล้วกันเลยผมอยากขายเว้ยสมาอยากขาย
เอายังไงคนเจ้าบาท เอาไปเศร้าคือได้ยินมาพันเดียวนึงสนะ เพิ่นให้เพิ่มอีกให้เพิ่มสิเมียแล้ว
โค้มโค้มมันก็เปิดไปสามหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
ถ่ายรอบเลยครับถ่ายรอบ
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
นี้ครับประกันตำนี้
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
เดียวกันครับ
แม่อยากโซ่หน่อยหนึ่งเพราะว่าแม่อยากจอยหน่อยหนึ่งเพิ่นให้นมลูกเพิ่นโอ้
บ่ได้
น้ำรางยาวเลยครับ
ค่อย
ว่ามันทายไปได้มื้อนี้มันมันมันยื่นบังกันไว้
เดี๋ยวตอนลูกหลานอีกแต่ว่าเงินเศร้า
อ่าเครื่อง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 ดีตัวน้อยๆตัวนี้ตัวนี้คือสิเป็นเอื้อยตัวน้อยนี่ตัวน้อยบ่ถึงเดือนเนี่ย
ตอนบาทนี่
นี่เจ้าของเพิ่นอยู่กลางสนาม ต่อกันอยู่ต่อกันอยู่
บ่
เอาไปมื้อนี้บ่ขายเดี๋ยวนี้ลงไปนี่ขายเดี๋ยวนี้
เลี้ยงไม่นานมันสิได้หยังเจ้าเอา
ว่า
ไปขาย
เอา สรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่
พันเดียวนึง
ขาย
ตัวนี้ขายไปล่ะ
ขายเพิ่นนั่นสามหมื่นสามพันห้าครับแล้ว
ขายบ่บาทนี่
อ่า
แล้วแต่เพิ่นสิขายบาทนี่
เออสามหมื่นสามพันห้า
ขายบ่บาทนี่ขายทั้งสองรถนี่
บ่บ่เอาไปไว้แล้วกัน
จ่ายไปเลยสามหมื่นสามพันห้าขายไปแล้วครับ
ไปไว้ก็หาเลี้ยงไว้ยังไง
หนึ่งหมื่น
เฮ็ดใบเด้อครับ
เอามา
บ่บ่บ่รูปหลาย
บ่ต้องจงดอก
ตัวนี้สามหมื่นสามพันห้าขายไปแล้วครับ
บ่ต้องจงดอก
เอาสามพันห้า
เอา
บ่ต้องจงดอกเอาพันหาไป เอาพันหาละ
บ่บ่บ่รูปรูปมันรูปแต่ก้มเดียวนี่ล่ะ
ขาย ขายขาย
ไว้ผมนับก่อน
เรางงเรางงอย่าเฝ้านับเงินก่อนนับเงินก่อน
เฮ็ดใบให้ผมเลยเด้อครับ
ได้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 บ่ยากบ่ยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปเดียวเอง
สามหมื่นสามพันห้าตัวนี้ตัวนี้ขายไปแล้วโคมแม่ตัวนี้เหลือตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้มันกองจองบ่หยังดอก
มันสิเสียราคาของเพิ่นเด้อขายเพิ่นสามพันห้าเด้อครับ
เออสามหมื่นสามพันห้าเด้อ
บอกเลยว่ามันเป็นตัวแม่
เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
บ่จะได้
พี่น้องฟ้าเฝ้าเด้อตัวนี้
นักเลง
ไล่สดอยู่ <laughs> เขาขายไปแล้วตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเบิ่งแล้วตัวนี้
สามหมื่นเอาเอาจนได้ขาย
นี่นะ หมานเอาจนเด็กขายนะ
ประกันเขาขอให้ผมเลยเด้อครับ
ทำไป
เดี๋ยวบอกขายตัวนี้ให้ได้แล้วกัน
เอามา เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเอาเบิ่งสิขาย เหลือสามหมื่นตัวใดก่อนตัวนี้สรุปแล้ว
อันราคาห้องก็คือเก่าหั่นล่ะครับแต่ว่าราคาขายก็จังโทรมาครับคันแม่นเพิ่นบอกอย่างนี้เพิ่น
ซ้ำเก่า เออเอาใส่เอาใส่เบอร์มาใส่มาโทรศัพท์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผม
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผมมีมีคนมาในคันนั้นเปิดไว้สี่หมื่นหกกันเบิ่งให้นั่นน่ะขายนะครับรอบตัวให้นะ
ตัวนี้สี่หมื่นหกเนาะ โอ้ตัวนี้สี่หมื่นหกครับแม่ลูกโคมแม่แม่ลูก เพิ่นเอามาสามโคมขายไปแล้วโคมหนึ่งเมื่อกี้ตัวนี้สี่หมื่นหก
ประกันนี่พ่อประกันโอ้ยเนาะ
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เมื่อกี้ครับผม โทรมาถามมันต่อกันเอานะ งัวไทยบ้านงัวไทยใหญ่เฮา งัวไทยใหญ่ เครื่องดำเด้อพี่น้องสูงประมาณเมตรเมตรยี่สิบ เอา มากกระโทษมากครับผมพี่น้องครับ โคตรทึกหลายมือนี่ บรรยากาศซื้อขายมื้อนี้ก็จะเริ่มไหวแล้วครับพี่น้องคนในห้อยก็เริ่มไล่งัวออก ออกบ้านแล้วคนขายแต่เมื่อวานบ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับตลาดนี้ ตลาดนี้งัวเข้าตั้งแต่เมื่อวานบ่ายสามโมงครึ่ง โอ้ พอสายหูเดี๋ยวมาที่นี่เด้อไปเบิ่งสายหูก่อน พอสายหูแล้วนะห้อยภาคกลาง โอ้สายหูตัวนี้ไหม สายหู หูยาวๆเลยครับ ผู้ใดมองหาสายหูเด้อพี่น้องเด้อในห้อยภาคกลาง บาซินบ่พ่อ
ครับอาทิตย์สายเก่าครับ
บาซินใหญ่เนาะ สายเก่าบ่
ครับ
เออนี่แหละ
ลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
แดงกาฬสินธุ์บ่
ครับ
พี่น้องทางนครสวรรค์เด้อพ่อละครับสายหูป๊าดยาวประมาณ ศอกสองศอกพุ่นล่ะ
ท้องหกเดือนครับ
<laughs> ท้องหกเดือนแล้วบ่
ครับท้องครับครบโตครับ
คมโตเนาะ
บอโกหกบออย่างได้ละครบโต
อ่าโอเคโอเคตัวนี้สวยเพราะว่า
ครับผม
ถ้าพี่น้องทั้งอยู่บ่องเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ให้ทายสายหูให้เบิ่งแหน่กับตัวแม่หั่นว่า
ครับผม ครับ
ท้องหกเดือนแล้วบ่
เท่าท้องหกเดือนครับ
โอ้ เอา
เปิดเจ็ดหมื่นครับราคาเปิด
เปิดเจ็ดหมื่นบ่
ครับ
เจ็ดหมื่นบาทครับ ท้องท้องหกเดือนแล้ว เปิดไว้เจ็ดหมื่นท้องมันท้องบักโลดสมสมหลอดบ่
ต่อได้ครับ บอครับตัวตรงโคตรโตครับราคาแสนหาครับ
หลอดบ่ คมโตบ่ เท่าไหร่ก่อนราคา
ราคาพอแสนหา
จะได้แสนห้าบ่
ครับ
เออ
โคตรโต
คมโตจะได้แสนห้า รถมาพอรถมา
พอมันตัวแล้วเขาซื้อมาแสนห้า
พอมันก็ซื้อแสนห้าบ่
ตัวในท้อง
ตัวทองเนาะโอ้
ครับท้องครับ
เดี๋ยวรถมารถมา ราคาจะได้เท่าไหร่พ่อ
ราคาอยากได้เจ็ดหมื่นต่อได้หลายอยู่ครับ
เจ็ดหมื่นหลอดได้บ่
รอดได้อยู่ครับ
รถมาพอรถมารถมา เจ็ดหมื่นหลอดได้เด้อพี่น้องเด้อในทองหก
เจ็ดหมื่นเอาบ่เหมือนครับ
เออ
ต่อได้
เอาใส่เบอร์มาโทรศัพท์พอโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์มีบ่
อยู่ครับ
ใส่มาเลย งัวออกแล้วครับงัวออกแล้ว
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งหกหก
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่งัวทางไหนเนาะพอ
พนมไพรครับ
พนมไพรเด้อสายหู
ครับผม
ยาวอยู่ลียาวอยู่ลีหูหูยาวมาสองไม้บรรทัดสองศอกพุ่นละ คือคือตัวนี้คืออยู่
ครับ สูงร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าเนาะพอเนาะ
ครับ
เออ
หูหกสิบสามครับ
หูหกสิบสาม
ครับบ่พอเจ็ดสิบ เพราะว่า ในห่างภาคกลางเพิ่นมาเช็คครับ
เออ
ยังมาฆ่าคงเมากันอยู่
ครับผมครับครับครับ งัวอยู่พนมไพรพี่น้องร้อยเอ็ดครับเออนาโลกเชื่องมันหาไปได้เนาะงัวแบบสายหูตัวนี้ หาหน้าก็ได้ซุมือนี่
นี่บนบอมันแท้ๆนี่คุยกันกับไอ้อำเภอเคียงนี่กัน
ครับ
บอ ก็มีอย่างยากอยู่ครับ
แต่ก่อนก็ว่ามีแต่หมอบอยเนาะพอบอกบอยหมดแล้วก็คือจบเลยเด้
อ่า ครับผม
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยคนขายงวดปีน
ครับ
ไอ้หมาเด้อพอเด้อวันนี้ครับผมมานำกันนี่เอาพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับ
ครับผมมาส่งมานำกัน
รับประกันทุกอย่างเนาะตำหนินมสีน้ำรางดีแข้งขาดีหางยาวบ่มีตำหนิลูกลูกตัวใดในท้องเพิ่นน่ะ
ลูก พอโค้มโตครับ
บ่แม่นลูกที่เท่าใดของเพิ่น
ลูกแรกครับ ว่าลูกแรกครับ
งวดงวดจักปีล่ะ
แควแควซี่นี่มันจะปี
แค่ปีก็สี่ปี สี่
นี่แควแควได้สองคู่ครับ
งวดสี่ปีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
งวดไอ้โค้งใหญ่นี่เพิ่นสิได้ลูกซ่าหน่อยนึงน่ะ
เดือนหกเดือนที่เขาเจ็ดเดือนครับ
เออเอาบ่ว่ากันครับผม
ครับครับ
ให้มาเด้อพอเด้อมื้อนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เจ้าของสนามมาเองมาที่นี่เสือคือเก่าตัวเก่านี่ เสือเรามีหลายตัวเด้บ่แม่นมีตัวเดียวเรามีหลายตัวเสือลายนี่
ผมเป็นงัวตัวนั้นนะครับเด้อ
เอองวดตัวใหม่เด้อเราขายดีพ่อใหญ่พ่อใหญ่มี
งัวตัวหลายเทื่อเราไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้วเนาะเออหมื่นสามบ่พอตัวนี้
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้
ต่อได้ต่อได้หมื่นสาม ยางชุมหน่อย
คนยางก็จับไปที่
ครับงวดพ่อใหญ่บุญมีหมื่นสาม
หมื่นสาม ผู้ต้องการเอาได้ครับ
เออ พ่อใหญ่บุญมีเด้อหมื่นสามนะพอเนาะหมื่นสาม
เอามาหลายเทื่อนะครับเด้อ
เอามาเธอเดียวมันท้องแล้วบ่ท้องใหญ่นี่ไหมมันท้องบ่
ฮะ
มันท้องบ่นี่
เขากล่าวว่าเขาสมมาแล้ว
โอ้เขาว่าเขาสมมาแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ได้สมกับเมื่อเด้อสมงัวแล้วงัวสมงัวสมกัน
บ่โอ้
เพราะมันคือมันยังอยู่กลางอยู่เลย
หมื่นสามพัน มาพ่อใหญ่บุญมีใส่เบ้ยผมมาที่นี่โทษเจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
สามเจ็ดเก้า
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
พ่อใหญ่บุญมีบายดี
พ่อใหญ่บุญมีบายดี เอา
ดีบายดีลูกดี
เออเอาเอาเอา
ดี
ยาวดี
กินแล้วแซ่บดี
เออเอา
ขอบคุณครับ
หมื่นสาม ราคายังต่ออยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อต่อกันเอา
เงินคำคำเกี่ยวมันก็ค่อยเบิ่งกันไป
เออ
ขายงัวตัวมันมันเป็นนิ้วสายตาครับคุณดอก
อืม
คือความจากได้นี่เพราะว่ามันถึงเพื่อขายกับว่าได้
แม่น
ความดีของคน
ครับ
บางทียางเสีย
เออ
คนแต่ไม่ยิ่งกับข้าเก่งกูเท้ากับมือ
แม่น
ไม่ยิ่งของมันนี่ไม่ยิ่งน้อยๆเนี่ยเก่งเลยครับ
เก่งเก่งเก่ง
ถ้าขายเก่งกว่าเท้า นี่ครับนี่นี่ก็ตาผู้เฒ่าอยู่ห่างผู้เฒ่าไม่ได้ดอก แต่พอใช้ได้
เออ
นี่เห็นบ่ร้านยางพัน
อืม
คนหาไป
เอาผู้อาวุโสประจำสนามเพิ่นหน่อยฟังเด้อ
แปดสิบเอ็ดปีครับ
แปดสิบเอ็ดปีแล้ว
อยู่ดีมีแห้ง
ครับครับ
อยู่ทั้งบ้านก็ เฮ็ดหยังลงไปกับเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่งลูกเบิ่งหลานนำ
คันอยู่บ้านอยู่บ้านคือสิเป็นไข่เนาะว่าผมต้องมาสนามแม่นบ่
ครับ
ต้องมาสนาม
เพิ่นครับบ่มีโรคครับ
เออ
มีแปดสิบกว่าบ่ได้เขาโรงพยาบาลเฮ็ด
แม่นแม่นแม่น
สบายใจอยู่ครับ
เออ เอาเอาให้มาเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน